รายการไอเดียมาแล้วจ้า เอาละค่ะ คุณแม่มือใหม่มือเก่าก็ตามนะคะ ฟังทางนี้ให้ดีค่ะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จากอองฟรองมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน แต่ว่าจะเป็นตัวไหนต้องขอต้อนรับก่อนค่ะ ขอต้อนรับคุณปินิดาอัฐศิวานนท์นะคะ หรือพี่หลาเป็น
ค่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกนะคะ แล้วก็คุณปาริชัดนะคะ แหล่งศรีวิรุณนะคะ พี่ปลานั่นเองนะคะ เป็นผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยด้วยค่ะ สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับสองท่าน
สวัสดีค่ะ
ะ
เลยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะค่ะ
ั บ
วิรุธนะคะ
อ่า ใช่
อ๋อวิรุณโอเคค่ะ
นะฮะ
ค่ะค่ะก็จะต้องสวัสดีท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะนะคะ เอาล่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ
ผม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเด็กอองฟองค่ะ
อองฟองนั่นเอง
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้อองฟองนะมีสินค้าอะไรมาแนะนำให้กับเราคะวันนี้
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมผ้าของอองฟองมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักมากขึ้นนะคะ
อ๋อผ้า
ค่ะ
ค่ะ
อ้อมผ้า
ผ้าอ้อม
ค่ะ
อ๋อ
ผ้า
ค่ะ
จริงๆแล้วนะฮะพูดถึงผ้าอ้อมเด็กเนี่ย
ค่ะ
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 นะฮะ ส่วนประกอบของผ้าเนี่ยต้องสำคัญมากๆเลย
อืม
ใช่
ค่ะใช่
ของอองฟองนี่เป็นผ้าอะไรครับผม
ค่ะผ้าอ้อมของอองฟองนะคะเราก็จะผลิตจากผ้าสาลู
ผ้า
สองชั้น
อืม
สาลู
เลยนะคะ
ครับผม
ผ้าสาลูคือแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติของผ้าสาลูก็คือจะโปร่ง
ครับ
นะคะเราจะเห็นเนี่ยมีช่องรูระบาย
อือฮึ
อ๋
อากาศเวลาน้องได้
อืม
อ
ใช้หรือสัมผัสเนี่ยจะนุ่มเย็นสบายไม่อับชื้น
ครับ อ
อ๋
นะคะค่ะ
ืม
อ
อัน
การเป็นผดผื่นของเด็กด้วย
ค่ะ
เออใช่
หรือเปล่าคะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
ผิวเด็กอ่อนไง
ผ้าอ้ อม บางชนิดเนี่ยเวลาพอ
ครับ
ค่ะ
โดนฉี่น้องหรือว่าอะไรมันอาบปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดน้องเนี่ยเกิดผดผื่น
ก็จะ
ใช
ค่ะ
่
แดงๆขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะขึ้นผดผื่นได้เพราะมันอับชื้นแต่ว่าผ้าอ้อมสาลูของเราเนี่ยมันมีช่องรูระบายอากาศอย่างที่บอกไป
อ๋อ อืม
ครับผม
นะคะก็จะช่วยระบายอากาศน้องจะไม่อับชื้น
ค่ะ อ
อื
ตัวน้องก็จะแบบ
ื
ม
ว่ายังสบายตัวอยู่ค่ะใช่นะคะ
มสบายตัว อื มค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็
แล้วผ้านี่มีทั้งหมดกี่ไซส์อะครับ
ผ้าอ้อมของเราตอนนี้มีด้วยกัน2ขนาดนะคะ 2
สองขนาด
ค่ะ
ไซส์ก็คือจะเป็นไซส์ขนาด27นิ้วคูณ27นิ้วนะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
ก็คือก็จะเป็นขนาดไซส์นี้
ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
นี้
ค่ะค่ะ
นี่ฮะ
พี่นัทมา
27 คูณ 27
นี่คือ 27 คูณ27นิ้ว
ค่ะใช่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อผืนใหญ่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่
ใหญ่
ใหญ่มากเลย
มาก
<laughs> ค่ะแต่ว่าเห็นใหญ่ขนาดนี้ก็ยังมีน้องที่ตัวโตแล้วก็ใหญ่กว่านี้อีก
นะ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอฮะ
มีเหรอคะ
คุณแม่ก็เลยแบบว่าอยากได้ที่ไซส์ใหญ่กว่านี้
โอ
อ่าฮะ
ทางอองฟองก็ได้ทำไซส์30
้
นี่อ่ะ
นิ้วคูณ 30นิ้ว
30
3
ขึ้น
คูณ
นิ้ว
มา
30
ค่ะนะคะ
โอ้แสดงว่าต้องใหญ่กว่านี้
30คูณ 30แบบไหนคะ
ใช่ ค่ะก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก
อ๋อใหญ่ขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นขนาด27 คูณ27เหมือนกันใช่
ค่ะ ค่ะ
โอ
ค่ะก็
ไหมคะหนูขอ
้
อนุญาตนิดนึงนะ
ได้
นะฮะ
คะ
ค่ะ
โอ
ก็จะใหญ่ขึ้นมา
้
ค่ะเพราะว่า
นะคะเพื่อตอบโจทย์นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่
ค่ะ น้องตัวใหญ่ตัว
น้องสมบูรณ์
อ๋
โต <laughs> ใช่
น้องสมบูรณ์ขึ้นนะคะก็ผ้าก็จะใหญ่ขึ้น
อ
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
ครับผม
จ้ำม่ำอย่างนี้
รับการซึมซับได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่นะคะทีนี้การจะเลือกใช้
อืม
เออ
ผ้าอ้อมขนาดไหนก็อย่างที่บอกไปอะค่ะขึ้นอยู่กับสรีระน้องนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ครับผม
ถ้าน้องตัวใหญ่จ้ำม่ำมีเนื้อหน่อยเราก็ใช้ไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อความ
ค่ะ ใช้ใหญ่ขึ้น
อืม
ผูกมัดสบายของน้อง
ครับผม
ค่ะอือฮึนะคะ
นะคะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะและ
แล้วเพิ่นเชื่อว่านะคะผ้าอ้อมนี่นะคะก็ ทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
นอกจากนะคะจะซึมซับนะคะ
อืม
ค่ะ
ฉี่เนาะ
น้อง
ใช่อัน
ใช่
<laughs> หนูพูด
นั้นประเด็นหลักเลย
นะคะ
ตรงไปหรือเปล่าเนี่ยเอ
ประเด็นหลักเลยแหละ
<laughs> ค่ะ
อซึมซับนะ
อ่า
ค่ะ
คะของเหลวจากตัวน้องแล้วนะก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ก็
มีทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เอามาทำเป็นพับเป็นหมวกให้น้องก็ได้นะคะ
อื
อ
ม
เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าเวลาน้องหลับก็เอาผ้าอ้อมเนี่ยห่มตัวน้อง
ืม ค่ะ
อ๋อห่มตัวไว้ได้
เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับน้อง
เออ
อ๋
เออนะคะห่มแบบนี้
นะคะ
อ
ห่มแบบนี้
ค่ะ หลับสบาย
ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ใช่
เออนะฮะสุด
นะคะ
<laughs> ค่ะ
ยอดมากเลยครับผม
ค่ะ
อือหือ
แล้วก็ยังสามารถเวลาถ้าผ้าอ้อมเนี่ยเราใช้ไปนานๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ยังเอาผ้าอ้อมเนี่ยไปทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็ได้
ค่ะ เป็น
อ๋อ
ค่ะไปเช็ดทำความสะอาด
นะเช็ดทำความสะอาดนั่นเอง
นะ
อ๋อ
นะคะแปรสภาพได้
ประโยชน์
ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะ
สมมุติว่าเกิดลูกลูกโตขึ้นมา
นะคะ
อือ
แล้วเนี่ย
โตขึ้นแล้วก็
หือ
แล้วผ้าอ้อมนี่ก็ยังใช้ได้อยู่
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ค่ะนะคะเห็นบอกว่าผ้าอ้อมเนี่ยนะคะนอกจาก
อ๋อ
ค่ะ
ใช้เรื่องต่างๆแล้วสามารถนะคะเป็นผ้าอ้อมมือสองได้ด้วยนะคุณ
อืม
นะตกทอดไปสู่น้องอีกคนหนึ่งของเราได้ถ้ามันอยู่ในสภาพดีอะ
ได้ ได้ได้
ใช่
ใช่
นะคะ
นะครับผม
ใช้ได้ไปถึงหลายคนทีนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผ้าอ้อมผืนเนี่ย
ค่ะ
จะใส่ให้น้องยังไงนะคะ
อ่านั่นสิครับ
อืมใช่ใช่ใช่
วันนี้ เราก็จะให้น้องปลานะคะมาสาธิตวิธีการพับผ้าอ้อมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมกัน
ครับผม นี่ฮะ
ค่ะพี่ปลานะ
นะคะ
ปลาครับ
คะอยากได้
ค่ะ
ผม
แบบไหมคะพี่ปลาค่ะนะคะ
ไม่มีแบบแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> เออนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
นะฮะ
พ่อแม่มือใหม่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ้ย
ค่ะ
นี่ครับผม
เราจะใช้ผ้าอ้อมกับน้องยังไงด
ค่ะ
ยังไงดีนะฮะ
ี
ค่ะ
วิธีจับน้องต้องจับอย่างไร
นะคะ ต้องจับอย่างไร
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้นะคะ
นะคะโขกไม่ได้
เป็นแบบวิธีการพับมาตรฐานของอองฟองนะคะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ครับผม
เราก็จะพับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ครึ่งก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง
อ่า ครับผม
แล้วก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ
สามเหลี่ยมนะฮะ
สามเหลี่ยมคล้ายๆกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูอะค่ะ
จ้ะครับผม
แล้วก็พลิกข้างหลังนะคะ
อืม
ช้านิดนึงช้านิดนึงพี่ปาจ๋า
นะฮะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็พับมาให้อยู่ระหว่างตรงกลางนี้นะคะ
ตรงกลางอ่ะฮะ
อ๋อ
แล้วก็พับอีกทบหนึ่งเพื่อเอาไว้
ทบหนึ่ง
เพื่อ
สำหรับซึมซับฉี่ได้ดีอะค่ะ
ซึมน้ำ
อ๋
ค่ะค่ะหลาย
อ๋อหลายชั้นไง
อ
ค่ะตรงนี้
ชั้นค่ะ
อืม
จะหนานิดนึงอะค่ะ เพื่อไว้สำหรับลองซึมซับอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ครับ
แล้วเราก็วางตัวน้องลงตรงนี้
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พับ
แหวกน้องหน่อย
ค่ะ
ลงมา
นะฮะ
ปึ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะกลายเป็น
แล้วก็เป็นการผ
ค่ะ
กางเกงผ้าอ้อมอะค่ะ
กางเกงูค่ะ
ก
โดยไม่ต้องใช้แพมเพิร์สอันนี้จะ
เออ
ช่วยประหยัดด้วยนะคะ
ช่วย
ประหยัดแพมเพิร์สไปในตัวเพราะว่าผ้าอ้อมของเราเนี่ยสามารถซักได้
เพราะว่า ค่ะค่ะ สักค่ะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าเป็นแพมเพิร์สเนี่ยจะทิ้งอย่างทาง
ง่ายมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ทันทีเลยใช่แล้ว
ค่ะแล้วก็น้องก็สบาย้ตัวด้วย
โอ
อื
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ม
จริงๆแล้วเนี่ยการทำผ้าอ้อมให้น้องเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบอะครับ
ค่ะ
ทีนี้นะคะก็คือมีอยู่ด้วยกันหลายแบบแต่ว่า
หลายแบบใช่
ครับ
จะ
ไหมคะ
แบบวิธีเนี้ยจะเป็นวิธีที่
ที่
ง่าย
ง่าย
ง่ายที่สุด
ง่าย
ที่สุด
เลย
ใช่
ค่ะค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ดีที่สุดเลยแบบนี้
แล้วก็ใช้ดี
เออ
อ๋
ที่สุดค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ
นะคะค่ะเดี๋ยว
ขอนิดนึงนะคะคุณพร
<laughs> เดี๋ยว
ขอลงหน่อยนะคะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวขอลงหน่อยนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
คุณเปิ้ลลองเลยครับคุณจะเป็นแม่ของลูกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ฉันจะเป็นแม่ของลูกแล้วค่ะคุณ
เออ
ฉันหาพ่อให้ได้ก่อนนะคะพ่อของลูก
เดี๋ยวอุ้มกัน
ถ้าคุณอุ๋ยนะฮะคุณอุ๋ยดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับต้องถามคำเดียวว่าคุณเป็นหรือยังครับ
ก็คือ คุณอุ๋ยดูอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นผืนอย่างนี้เราก็
เออ
ค่ะ
ต้องพับแบบนี้ก่อน
ฝากไว้สิ
อ่
ถูกไหม
ค่ะ
า
คะ
ค่ะ
ครึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วเสร็จ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปุ๊บเราก็ต้องพับอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งครับพี่
พับอีกครึ่งหนึ่ง
พับนี้แล้วก็พับตรงนี้อีกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อ่า
นะคะแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะถ้า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ผิดเดี๋ยวบอกด้วยนะ
โอเค
ได้ค่ะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะคะ
เราห้ามบอกนะครับ
ถ้าบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เราปล่อยให้คุณทำก่อนนะฮะ
เดี๋ยวฉันจะงงนะคะเสร็จแล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมนี้
เออ ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
มีแอบอีกแล้ว
ดึงออกมาค่ะ
มีแอบ
เรื่องว่า
ดึงออกมาเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ
เ
อย่างนี้
ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เดี๋ยวขออีกรอบนึงสิ
ออ สามเหลี่ยมเออ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็ดึงออกมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
ถูกต้องเอาตรงๆด้วยนะตรงๆด้วยนะอ่า
เดี๋ยวนะคะนะคะอย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะให้มันทำเองนะคะเดี๋ยวให้มันทำเองนะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเปิ้ล
โอเค
แล้วก็ห
พลิก
ันพลิกนะคะ
อ่
ค่ะ
พลิกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
า
ค่ะ
ขานะคะ
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะก็เอานี้พับแบบ
ค่ะ
อ่
นี้
ค
า
แล้วก็ไปอีกทบหนึ่ง
่ะ
อ่
นะคะพอถ้ามี
ค่ะ
า
น้องปุ๊บก็ให้ขาน้องอย่างนี
วาง
อ่ะเอาน้องลง
้
วางวาง
น้องวางน้อง
มาเลยฮะ
วาง
วางโอ้เบาๆเดี๋ยวหัวโขกนะคะ
เออ
ลูก
ดีๆนะ
จุกรู นะคะแต่ต้องยาวหน่อยไหมคะตรงนี้ไม่ต้องแค่อ๋ออย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ผูก
อ๋อ
แล้วก็พาลูกไปไหนก็ได้
จริงๆการผูกเนี่ยเอ้ยนั่นหายใจไม่ออก
อันแน่นๆหน่อยลูกโอ้เอว เอวคอเอวคอ
เออ
นะคะอันนี้คือนะคะช่วยซึมซับนั่นเองเนาะ
ครับ
ครับ
ทำได้แล้
เออ
วนะคะนอกจากนะคะทำเป็นเหมือนผ้าอ้อมซึมซับฉี่แล้วนะคะ
ครับผม
ทำเป็นหมวกยังไง มีวิธีการทำแบบหมวกเป็นหมวกไหมคะพับเป็นหมวกเนี้ยค่ะ
อ๋ออัน
ก็แบบเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะนะคะขออนุญาตนั่งอย่างนี้นะคะไม่สามารถลุกได้
อ่า
คือเดี๋ยวนะคะจะอธิบายว่าพับเป็นหมวกพับไม่เป็นแต่ว่ามันสามารถทำได้อะค่ะ
แล้ว อ๋อ อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
ค่ะนะคะ
ก็วิธีการพับนะคะอองฟองก็เอาไว้ด้านหลังนะคะ ให้คุณแม่มือใหม่ได้ดู
ครับ
ลองด
ศึกษา
อ๋อคือจะ
ค่ะ
ู
ค่ะ
มี
นะคะ
วิธีการขั้นตอนการ
ขั้นตอนการพับ
มีขั้น
ขั้นตอนในการ
ทำ
ตอน
พับค่ะ
ค่ะ
อ
อ๋อในการทำนั่นเองอยู่
ค่ะ
ืม
ด้านหลังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมนะอ่ะน้องนัทลองสัมภาษณ์ไปสิคะ
แล้วก็ตัวกล่องก็จะมีค่ะ
ครับ คุณลองดิ
ค่ะนะคะเป็นแบบด้านหลังแบบนี้นะคะ
อยู่ด้านหลังเลยนะคะ
อ่า
วิธีอันแรกค่ะ
อ๋
อ๋
ค่ะ
ออันนี้คือพับ
ก็จะมี
อ
เป็นหมวกอ๋อนี่พับ
ขั้นตอน
อันนี้เป็น
เป็นขั้น
เป็น
พับที่บอก
ตอนแบบเมื่อกี้
กางเกง
เมื่อกี้ไปค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะถ้าใคร
นะคะก็สามารถไปนั่นได้
ถูกต้องครับใครซื้อไปนี่ก็ทำได้ง่ายๆเลย
ค่ะนะคะเอาทำได้ง่ายๆเอาลองดูลองดูนะคะนะคะ
นะครับผม เออ แม่เห็นแบบคุณสมบัติดีขนาดนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ผมอยากทราบมากเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับในรอบนี้นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทางผลิตภัณฑ์อองฟองก็มีโปรโมชั่นให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ้าเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อผ้าอ้อม
ค่ะ
แบบนี้นะคะครบ
ครับผม
ค่ะ
3 แพ็คก็
อืม
ค่ะ
จะได้น้ำยาซักผ้า
อ๋อ
น้ำยาซักผ้าเด็กอ
ค่ะ 1 ขวด
ครับผม
ค่ะ ในืราคา 140 บาท
มค่ะ
เรา
ค่ะ
โอ้
แถมให้ไปเลยค่ะ
อ่าฮะ
แถมให้ไปเลย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซื้ออันนี้ครบ3 แพ็คนะฮะ
3 แพ็ค ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้รับนี่เป็นนี่ไปเลย
ค่ะ
โอ
อื
1 ขวดนะคะ
้
มอืม
หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ ยังมีผ้าอ้อมเดิมอยู่ แล้วก็ อาจจะขาดไปแพ็คหนึ่งคุณ
ครับ
ค่ะ
พ่อคุณแม่ก็สามารถซื้อสินค้าใดๆก็ได้แต่ว่าต้องมีผ้าอ้อมอยู่ในนั้นด้วย1แพ็ค
ค่ะ
อ่า
ให้ครบ 3,000
ครับ
ก็จะได้รับน้ำยาซักผ้า
อืม
อ๋
ซักผ้าไปด้วยนะคะ
1 ขวดเหมือนกันค่ะ
อ
เออ
ค่ะ
นะฮะนั่นก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ค่ะปม
โอ้ดิฉันก็น้ำยาซักผ้าเข้ามาแอบไว้ข้างหลังเนาะดิฉันก็ลืม
ใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> ค่ะ
เออนะคะนี่โปรโมชั่นของอองฟองนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผมโอ้
นะคะ
อืม
จริงๆการซักผ้าเด็กแบบนี้ต้องเป็น
ค่ะ เป็นน้ำยาซักผ้า
ผลิตภัณฑ์ ของเด็กเลย
ของเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะเพราะ
อือหือ
ครับผม
ว่ามันปลอดสารเคมี
อ๋
อือหืออ
ค่ะ
อ
ค่ะน้ำยาซักผ้าของอองฟองนี่ก็ทำจากพวกผลไม้ธรรมชาติ
ื ม
อ๋อเหรอฮะ
เลยค่ะค่ะนะคะ
ค่ะนะคะอ๋อส่วน
โอ้
ค่ะ
ผสมเขาก็มีเนาะอ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ื
ค่ะ
ม
แล้วงี้เนี่ยเราควรจะซักมือหรือว่าซักเครื่องดีครับผม
อ๋อนะ สำหรับผ้าอ้อมเนี่ยสามารถซักทั้งเครื่องและมือได้แต่
อืม
ค่ะ
ว่าการซักเครื่องเนี่ยก็จะแนะนำคุณแม่ให้ใส่ถุงตะข่าย
อือ
ครับผม
เพื่อ
หือ
ที่ว่าผ้าเนี่ยจะได้คงทน
อืม
อือหือ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ผม
ค่ะ
นะคะ
นะฮะ
ค่ะ
เอาละค่ะนะคะอย่างนี้นะคะอยากจะให้แนะนำนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่
ค่ะ
ไม่ยอมใช้ผ้าอ้อมแต่
ค่ะ
อ่ะ
ว่าไปใช้แพมเพิร์สแทน
เออ
อ่า
ข้อแตกต่างนะคะระหว่าง
มันต่างกันยังไงครับผม
ค่ะ
สองแบบนี้มันต่างกันยังไงคะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงควรที่จะใช้ผ้าอ้อมแทน
ค่ะก็คือจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัวผ้าอ้อมอย่างที่เราบอกไปแล้วอะค่ะทำจากผ้าสาลู
ค่ะ
ครับผม
อือหือ
นะคะ เวลาเราให้น้องใส่เนี่ยน้องเขาก็จะมีความ สบายตัว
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 ค่ะนุ่มสบายไม่ระคายเคือง
อ่า
อ่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ครับ
มันสามารถซับฉี่ได้เหมือนกันแล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้
อือหือนะคะ
นะคะค่ะ
อืม
เหมือนเป็นการ reuse กลับมาใช้ได้
อ่า
ค่ะ
อ่านะคะซักตากปุ๊บก็เอามาใช้ได้
ใช่แล้ว
มาใช้ได้
อีกแต่
ถูกต้อง
อีกค่ะ
ว่าถ้าเป็น
ตัวแพ
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์ส
มเพิร์ส
นะฮะ
มันจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง
ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ใช้แล้วทิ้ง
อืม
นะฮะแล้วความอึดอัดมันมีไงเพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ
อืม
แบบว่าแบบยืดยืดอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วก็ทีเดียวก็แบบต้องทิ้งแล้ว
ค่ะ
ทิ้งเลย
หรือสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งจะดี
อือหือ
ค่ะใช่
มากๆเลยหลายหลายรอบเลยแหละ
ค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
และผ้าอ้อมนะคะนอกจากนะคะใช้ ซับฉี่แล้วนะคะเอามาเป็นแบบว่า
ค่ะ
ทำเป็นหมวกให้น้องนะคะ
อืม
ค่ะมาเป็นผ้ากันน้ำลาย
ทำมาบอกว่ามาผ้าเช็ดปาก
ครับ
ค่ะ
ผ้ากันน้ำลายให้ความอบอุ่นน้องก็ได้นะคะหรือว่าถ้าคุณไม่ใช้แล้วเนี่ยนะก็สามารถนำผ้าผืนเนี้ยที่ไม่ใช้นะไปเป็นผ้าคีริ้วได้อีก
ค่ะหรือมา ค่ะ
เออได้
หรือว่าเป็นผ้าเช็ดโต๊ะทำนู่นทำนี่ประโยชน์เยอะ
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะนะคะ
นะครับผม
ค่ะนะคะ
แล้วก็สำหรับในปีนี้อองฟองก็ได้ออกผ้าอ้อม
ค่ะ
ที่มาทำมาจากเยื่อไผ่ด้วยนะคะ
อ๋อเยื่อไผ่
อ๋อมีเยื่อไผ่ด้วย
ป้องกันแอนตี้แบคทีเรียได้ดี
ครับ
ค่ะ
นะคะให้
ผม
นะคะ
เพิ่มให้อีก ฝากไว้ณเคาน์เตอร์ด้วยให้
อ๋
อ่
คุณแม่ไปเลือก
อจากเยื่อ
า
ซื้อได้
ไผ่ ทำไมต้องใช้เยื่อไผ่ในการทำผ้าอ้อมด้วยล่ะครับ
นะคะ ก็ตัวนี้เราอยากจะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ
ขออนุญาต อือ
ครับผม
ให้กับผลิตภัณฑ์นะ
หือค่ะ
อ่า
อือหือ
คะเราก็เลยใช้เยื่อไผ่ตัวนี้มาช่วย
อืม
มาทำผลิตภัณฑ์อองฟอง
อ๋อ ครับผม
อือหืออืม
ค่ะเพื่อป้องกันแอนตี้แบคทีเรียอีก
แอนตี้
อ๋
ทีนะ
แบคทีเรีย
ค่ะ
นะคะ
อ
นะคะค่ะ
เป็นการ save อีกแบบหนึ่ง
เสร็จ
ใช่ใช่
อีกแบบหนึ่งนั่นเองค่ะนะ
ค่ะ ค่ะนะ
อืม
คะอ่ะถ้าสนใจนะคะอยากจะลองเลือกใช้แบบไหนก็ ไปที่เคาน์เตอร์นะของออง
ค่ะ เคาน์เตอร์
ใช่
ฟองนะคะ
ครับ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปของเรา
อองฟอง
อ๋อ
ค่ะ
มีทุกที่นะคะ
อือหือ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ผม
ก็ในรอบนี้ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าไป Facebook อองฟอง
ค่ะ
ก็ยังจะได้ราคาพิเศษ
อ
อ
นะคะ
ื
ืมนะคะ
ค่ะก็
มนะ
อ่ะ
แนะนำคุณพ่อคุณแม่เข้าไปใน Facebook ดู
ใช่
ค่ะ
อือหือ
จริงๆแล้วอองฟองเนี่ยฮะอยู่ในใจคนไทยนี่มานานมากๆเลยนะ
ค่ะ นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ลืมตาอ้าปาก
ค่ะ
นะฮะก็รู้จักอองฟองแล้วอาจจะรู้ได้
จริงว่าเออนะคะลืมตา
จริงๆ โอ้แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าวันหนึ่งจะได้แบบมีโอกาสได้มาสัมผัสกับ ผลิตภัณฑ์อองฟองแบบนี้
ค่ะนะ
ค่ะ
นะฮะ
คะ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ฝากนะครับถึงผลิตภัณฑ์อองฟองครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากกับคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าเลือกผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าให้น้องนะคะก็ให้นึกถึงผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเด็กอองฟองค่ะ
อือหือ
นะคะแล้วก็พบกันที่เคาน์เตอร์อองฟองนะคะ
อ่าอีก ครับผมอีก
ค่
ค่ะ
ท่านครับผมเชิญเลยครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ คืออองฟองนะคะผลิตแต่สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ
ครับ
เพื่อให้คุณแม่ได้เลือกนะคะเรามีสินค้าที่หลากหลายนะคะตามเคาน์เตอร์ห้างตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะยังไงถ้าเกิดสมมติว่าอยากซื้อเสื้อผ้าเด็กหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะขอเชิญที่เคาน์เตอร์อองฟองนะคะ
นี่นะฮะมีเยอะมากๆเลยนะครับมีทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะ
ค่ะ
สามารถไปได้
อืม
ค่ะ
นะครับที่เคาน์เตอร์อองฟองครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้งพี่หลาแล้วก็พี่ปลาด้วยนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์อองฟองค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณมากคร
ค่ะ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
นะคะ
เอาละครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ รายการไอเดียมาแล้วจ้า